ครับ สวัสดีครับ พี่น้องทุกคนครับ คลิปนี้ก็มาเจอกันในเด่นล่างครับบัดนี้ หลังจากลงสูตรบนไปแล้ว มาเจอกันในสูตรล่าง งวดนี้กับ10นี่ก็จะเป็นเด่นล่าง3ตัวเป็นสูตรใหม่ครับ เป็นสูตรใหม่ สูตรก็คือ2ตัวล่างครับ กับ3ตัวครั้งที่2สูตรแต่ละสูตรก็เป็นเพียงการคำนวณครับพี่น้องเป็นการคำนวณ เพื่อหาตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้ในงวดต่อไปเท่านั้นนะครับ ให้พี่น้องใช้ดุลพินิจพิจารณาครับในการเอาไปใส่ เป็นเพียงแนวทางครับถ้ามักจะชอบก็ตั้งตามบ่มักก็ผ่านครับ ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้กันนำครับเพื่อเป็นกำลังใจ คิดค้นสูตรใหม่ๆมาให้พี่น้องมึงครับ มามึงสูตรกันครับ สูตร2ตัว2ตัวล่างเป็นเด่นครับสูตรเด่น3ตัวมา1ตัว2ตัว สูตร ใส่2ตัวล่างครับ10หน่วยล่าง แล้วก็บวกหน่วยครั้งที่2แล้วก็บวก6คงที่ งวดแรก2บวก0ได้2ครับ2มาบวก4เป็น6 6บวก6เป็น12เป็น12เป็น12ครับได้2 2ตัวนี้บวก4เป็น6 6ตัวนี้บวก2ไปบวก3ได้9นี่ครับได้2 6 9งวดต่อมา2ตัวล่างมาที่06ครับ มาที่06ก็เข้าที่6ครับ6 2 6 9เข้าที่6 งวดต่อไปครับ 10ล่างหน่วยล่างหน่วยครั้งที่2แล้วก็บวก6 0บวก6เป็น6ครับ6บวก7ได้13ครับ6บวก7ได้13เอา3 3บวก6เป็น9ครับ ได้9 9ตัวนี้บวก4เป็น13 3ตัวนี้บวก3เป็น6ครับได้9 3 6งวดถัดมาออกยังครับ2ตัวล่าง ออก91ครับ ครับเด่น9 3 6ก็เข้าที่9ครับ เข้าที่9เข้า9งวดต่อไปครับ10หน่วยล่าง บวกหน่วยครั้งที่2แล้วก็บวก6คงที่9บวก1ก็เป็น10ครับ0 0บวก9ได้9ครับ9บวก6เป็น15ครับเอา5 5ตัวนี้บวก4ได้9 9ตัวนี้บวก3ได้12คือ2งวดถัดมาออก2ตัวล่างมาที่26ครับ592ก็เข้าที่2เข้าที่2ครับ นี่ครับ2งวดต่อไปครับ10ล่างหน่วยล่างหน่วยครั้งที่2แล้วก็บวก6คงที่2บวก6เป็น8 8บวก1เป็น9 9บวก6เป็น15ได้5 5บวก4ได้9 9บวก2 9บวก3ได้12เนี่ยครับ งวดถัดมาออกยังครับ2ตัวล่าง ออกที่50เด่น592ก็เข้าที่5ครับ เนี่ยครับโอ้ย เอาวงไปแล้วก็วง เข้าที่5ครับ งวดต่อไปครับ ก็งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ครับ สูตรก็คือ10ล่างหน่วยล่าง บวกหน่วยครั้งที่2แล้วก็บวก6คงที่ 5บวก0ได้5 5บวก2เป็น7 7บวก6เป็น13 3บวก4ได้7 7บวก3ได้0แม่นบ่3บวก4เป็น7 7บวก3ได้0นี่ครับงวดที่ผ่านมานี่ออก63ครับบัดนี้ เด่น370ก็เข้าที่3ครับ เข้าที่3บัดนี้มาเมืองงวด วันที่1เดือน9 2568ครับ10หน่วยล่าง บวกหน่วยครั้งที่2แล้วก็บวก6คงที่6บวก3เด็ก9ครับ9บวก7เป็น16ครับ6บวก6ได้12 2บวก4เป็น6 6บวก3เป็น9เนี่ยครับ จะมาตัวใด จะมาตัวไหน269งวดวันที่1เดือน9 2568เด่นที่269ครับพี่น้องมักตัวใด พี่น้องมักตัวใด269จากงวดนะครับนี่1 2 3 4 4งวด5งวด5งวด กับงวดวันที่1เดือน9 2568 ยังเดินยังบ่ผิดครับ งวดนี้สิผิดสิถืกก็ตามมึงครับ ขึ้นอยู่กับสูตร ทุกอย่างขึ้นอยู่กับสูตรครับ ถ้ากองฉลากเพิ่นหมุนมาตรงกันมันก็น่าสิมีโชคมีลาภครับพี่น้อง <laughs> ถ้าหมุนมาตรงกันก็คือผิดนะ คือการเดาครับ เป็นเพียงการเดาหรือคำนวณนั่นแหละครับ เดา ถ้าเดาถืกก็คือถืกแล้ว 269 มัก 6 กับ 9 ครับ 6 กับ 9 งวดนี้เป็นสัญจรครับ เขาว่าเลขสัญจรมีเก้า มันสิมาบ่ ให้พี่น้องติดตามมึงครับ คลิปต่อไปก็สิเป็นเด่นล่างอีกครับ เป็นเด่นล่างอีก สำหรับเด่นล่างสูตรนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับ ฝากพี่น้องถืกใจก็กดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามช่องจารย์ป่องสูตรคำนวณครับ เป็นเพียงแนวทางครับ สวัสดีครับ